อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะคะใบงานวิชาการงานอาชีพนะคะตามตัวชี้วัดตามตัวชี้วัดงหนึ่งจุดนงหนึ่งจุดหนึ่งปหนึ่งทับสองใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือง่ายๆในการทำงานอย่างปลอดภัยคำสั่งนะคะให้นักเรียนโยนเส้นจับคู่คำที่สำคัญคันนะคะนักเรียนเช่นข้อหนึ่งนะคะไม้กวาด สองเสื้อสามโต๊ะสี่จานห้ารองเท้าถุงเท้าที่โกยนะคะกางเกงแล้วก็เก้าอี้แล้วก็ช้อน ทีนี้ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนสักข้อหนึ่งนะคะเช่นข้อหนึ่งนะคะไม้กวาดคู่กับอะไรคะนักเรียนดูไม้กวาดคู่กับที่โกยนะคะเอาต่อไปเสื้อคู่กับอะไรนักเรียนเลือกดูนะคะมีคำตอบนักเรียนพอนักเรียนได้คำตอบนักเรียนโยนเส้นเลยนะคะโยนเส้นความสัมพันธ์กันนะคะพอเสร็จแล้วนักเรียนเขียนชื่อแล้วก็นามสกุลแล้วก็ชั้นนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะนักเรียน